รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
CIY วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาออกไอเดียเปลี่ยนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเดิมๆให้เป็นเมนูแปลกใหม่ที่พิเศษกว่าเดิมรับรองว่าง่ายอร่อยแบบไม่ซ้ำใครแน่นอน คิดเหมือนกันไหมครับว่าเบื่อแล้วที่จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเดิมๆวันนี้ CIY จะพาเพื่อนๆไปทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบฉบับใหม่ที่ไม่ใช่แค่ฉีกซองเทน้ำร้อนเท่านั้นนะครับพูดแล้วจะหาว่าโม้เดี๋ยวไปทำกันเลย มาเริ่มเมนูแรกแบบไทยๆกันเลยนะครับจริงๆเมนูนี้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วแต่เรามาเพิ่มให้เขาแบบมีรสสัมผัสของความกรอบความสนุกสนานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับกับลาบมาม่าหมูทอด มาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะใช้หมูสับขอให้แบบละเอียดหน่อยอย่าเอาแบบหยาบๆมาเนี่ยเวลาไปปั้นก้อนแล้วทอดแล้วมันจะไม่ไม่เกาะตัวดีนะครับเครื่องลาบเนี่ยมีอะไรบ้างนี่ใช้หอมแดงประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะใส่พวกที่มันเป็นแบบของที่มีความชื้นเยอะไม่ได้เพราะว่าเราจะเอาลาบเขาไปปั้นก้อนนะครับไม่งั้นมันจะแฉะเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะใส่หอมแดงเพื่อความหอมลงไปสักเล็กน้อยที่เหลือเอาไปกินเคียง หมูสับของเรา สี่ร้อย กรัมใส่ไปก่อน นี่เลยนะครับหอมแดงเราก็สักสองช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็จะใส่พวกต้นหอมซอยลงไปอีก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับแล้วถ้าใครมีบักใบบักชีใบเลื่อยอย่างเงี้ยก็ซอยใส่ไปด้วยด้วย แล้วก็ซอยไป ใบเลื่อยเนี่ย ใช้แค่ต้นเดียวก็พอนะครับประมาณ เครื่องสมุนไพรสดนะครับขาดไม่ได้เลยกับการทำลาบใบมะกรูดซอยลงไปด้วยปริมาณหมูขนาดนี้นะครับใส่ใบมะกรูดซอยลงไปเลยสองช้อนโต๊ะวิธีการก็คือว่าเราจะดึงเอาเฉพาะใบเนาะแกนไม่เอา เราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วยสองช้อนโต๊ะนะครับแป้งทอดกรอบเนี่ยจะช่วยทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรดูดความชื้นจากทั้งเนื้อหมูจากทั้งพวกเครื่องปรุงน้ำปลาน้ำมะนาวต่างๆนะครับเติมความเผ็ดด้วยพริกป่นไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อนๆก็ไปปรับความเผ็ดที่ชอบได้ ต่อไปนะครับจะทำลาบทั้งทีเราจะขาดข้าวคั่วไปได้ยังไงนะครับวันนี้ผมจะใช้ข้าวคั่วแบบสำเร็จแบบนี้เลยหอมเหมือนคั่วใหม่ๆนะครับที่สำคัญนะเราไม่ต้องมานั่งตำเองให้เหนื่อยนะครับใช้แบบนี้สะดวกกว่าเยอะใช้ข้าวคั่วนะครับสองช้อนโต๊ะใส่ไปเลย นี่จากนั้นนะครับเราปรุงรสด้วยน้ำปลาเลยใช้น้ำปลาสองช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะนาวเพื่อนๆใส่ไปเลยสามช้อนโต๊ะ ใช้สองลูกพอดิบพอดีเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องไปดูนะเพราะว่าบางทีลูกเล็กลูกใหญ่น้ำมากน้ำน้อยไม่เท่ากัน พอถึงขั้นนี้นะไม่ต้องเกรงใจใคร พอแล้วเดี๋ยวล้างมือก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาคลุกกับตัว มาม่าแล้วก็ทอดเลยนะครับ อ่ากลับมาแล้วนะครับเตรียมเครื่องทอดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลยอาหารแบบนี้นะครับที่มีการ ปรุงรสโดยที่เราไม่ได้ชิมเนี่ยเพื่อนๆต้องเทสซะก่อนนี่วิธีการเทสก็ปกติเลยจะเข้าไมโครเวฟก็ได้เพื่อให้สุกหรือว่าถ้าเราตั้งกระทะไว้แล้วลงกระทะทอดแบบนี้เลยก็ได้ ชิมว่าเฮ้ยรสชาติโอเคไหมเปรี้ยวไปเค็มไปหรือว่า รสชาติต้องยังจืดไปเราก็เติมก่อนที่เราจะทอดของจริง อืมรสชาติดีแล้ว อืมเปรี้ยวนำรสจัดมากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วครับเอามาบด เอามาบี้เอาจากถุงอะเพื่อให้มันเป็นอย่างเงี้ย แต่เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเนาะ เราใช้ช้อนก็ได้ทำเป็นชิ้นพอคำ กำให้แบบมันมันแน่นๆหน่อยอะ วางไว้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเขามีอายุมากแล้วเขาอายุถึงห้าสิบปีด้วยกันนะครับเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่หลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนู่นช่วงนั้นเนี่ยเกิดสภาวะสงครามทำให้แบบ ข้าวยากหมากแพงอาหารหายากนะครับก็เลยเกิดคนหัวใสไอเดียปิ๊งขึ้นมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นเพื่อให้เป็นอาหารที่กินง่ายๆราคาถูกนะครับอ้าวเรารู้จักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วเรามาทำกันเลยไอ้ที่เราปั้นเป็นก้อนไว้อย่างนี้นะครับเอาไปคลุก เบามือนะเอาเบาๆมือประมาณนี้เตรียมเอาไว้ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเราทอดทีละล็อตไป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วมันจะมีคาร์โบไฮเดรตไขมันมีแค่นี้เองเราก็เติมพวกผักพวกเนื้อสัตว์เพิ่มโปรตีนพวกวิตามินเกลือแร่เข้าไปหน่อยนะครับจะทำให้มันกลายเป็นอาหารที่แบบสนุกและไม่มีคุณค่าแต่ถ้าช่วงสิ้นเดือนหมดแบบจะกินแกลบอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเข้าใจเราเข้าใจเข้าใจนายอ่ะ และชื่นชมแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า นี่โอ้โหควันขึ้นอ่ะ กินเลยนะ อือหือ อารมณ์คือแบบยามสมัยเด็กๆที่เราแบบกินพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบบดอะเนาะ กัดไปนี่มีความกรอบข้างนอกนุ่มข้างในจริงๆจำเป็นมากนะครับที่จะต้องขอข้าวเหนียวแล้วก็พวกแตงกวาผักสดทั้งหลายมากินคู่กันจะทำให้อร่อยกว่านี้เยอะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า อาหารไทยธรรมดาธรรมดาจะกลายร่างเป็นแบบ อาหารแปลกสุดๆแต่อร่อยมากไปเจอกันเลย ลาบมาม่าหมูทอดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วยังไม่หมดแค่นี้ช่วงหน้าเราจะทำเมนูสไตล์ฝรั่งฝรั่งจากเจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันห้ามพลาดเลยนะครับ